posh แท้กับ posh เทียม vs กันนะครับว่าต่างกันเยอะขนาดไหนกำลังเลือกอยู่ว่าจะซื้อ posh ตัวไหนเนาะก็ไปดูในคลิปกันเลย
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวโช๊คเทียมกับโช๊คแท้นะอันนี้เป็นโช๊ค posh เทียมของ posh แท้นะ สำหรับใครแบบกำลังตัดสินใจว่าจะซื้อเทียมหรือแท้นะราคาก็ไม่ต่างกันเยอะ ของเทียมนะที่ผมซื้อมาก็ราคา900รวมส่งมั้งใช่ประมาณนี้แต่ตอนนี้มันน่าจะเหลือประมาณ600 700เนาะใช่ก็ไปดูใน ช้อบปี้ นะครับส่วนของแท้ก็อยู่ที่ 1,300 รวมส่งมั้งไม่รู้ราคาประมาณนี้แหละ 1,300 กับ 600-700 ราคาเท่าตัวเลยไหม ก็ประมาณนี้ใช่ก็จะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วก็โช๊คเดิม ว่าอันไหนจะดีกว่ากันนะอันนี้จากความใช้จริงนะผมไม่รู้อะไรลึกขนาดนั้นแต่ตอนที่ผมใช้จริงอ่ะ มันมีความนิ่งแล้วก็ความเด้งเว้ยมันที่มันแบบต่างกันนิดหน่อยก็ไม่หน่อยหรอกก็เยอะอยู่ประมาณนึงเดี๋ยวพาทุกคนไปชม อันนี้เป็นโช๊ค ทุกคนว่าตัวไหนตัวแท้ตัวเทียมถ้าใครแบบติดตามดร๊ากอายเนาะก็น่าจะรู้ว่าที่ผมซื้อตัวไหนตัวแท้แล้วก็ตัวเทียมซึ่งตอนแรกนะที่ผมหา นี่จะบอกกันเลยว่าตัวไหนตัวแท้ตัวเทียมนี่มาดูตัวนี้ อันนี้เป็นโช๊คเทียมนะ คือ ตอนแรกๆเลยที่ผมจัดมาคือแบบสีน้ำเงินน่ะมันไม่มีไงเป็นสีฟ้าของแท้ใช่ปะตัวนี้ผมจัดมาที่900รวมส่งใน ช้อบปี้ นะครับ มาดู ถ้าถามว่ามันใช้ได้ไหมตอนนี้มันซึมไหมก็ บอกเลยไม่เห็นคราบน้ำมันเลยนะมันไม่ซึมเลยทุกคนแต่มันใช้ได้แต่มันเด้งมากอ่ะเวลาขี่ไปมันจะเด้งมากเดี๋ยวจะ นี่ทำให้ดูดูนะ เวลาเราแบบเด้งมาดูข้างๆก่อน ดูให้เห็นโชคนะ เฮ้ย เดี๋ยวเอาขาตั้งขึ้นก่อนมันเตี้ย ใช่ดูให้เห็นท้ายด้วยเห็นเบาะโอเค เห็นไหม ก็มีช่างให้บอกว่าวิธีการใส่โซเทียมนะมันจะเด้งเห็นไหมทุกคนดูอีกรอบ เนี่ยมันจะแบบท้ายมันจะเด้งขึ้นเหมือนสปริงอ่ะ ซึ่งถ้าหากว่ามันดีไหมมันไม่ดีนะมันอันตรายอย่างนี้ เพราะว่ามันเด้งไง ถ้าปกติแล้ว กดลงอ่ะมันจะไม่เด้งขนาดนี้ดังนั้นถ้าใครแบบสนใจอยากเอาไปใส่เนาะก็แนะนำให้แบบปรับนี่ลงสุดเลย มันจะทำให้สปริงมันไม่นุ่มเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวจะลองปรับดูเนาะเอาแบบสุดเลยอุ้ย มันปรับไม่ได้หรอ ก็แนะนำให้หมุนลงนะครับ
เป็นยัง
ดูนะเดี๋ยวจะเขย่าให้ดู นี่นะคือการยุบ มันยุบไว้เราดูมันเด้งอ่ะมันเหมือนสปริงอ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวดูไกลๆมาดูว่ามันจะเด้งไหม ดูนะ <laughs> รถมันเด้งอ่ะ เวลาเรานั่งนะ มันจะตึ้งๆขึ้นอ่ะ แล้วท้ายมันจะสายไปทำให้รถสะบัด สำหรับรถที่แบบแรงๆเนาะก็ อันตรายนะอย่างนี้เวลาขี่ไปแล้วก็ตกหลุมประมาณเนี้ยมันจะเด้งมากเลยสำหรับคนที่แบบขับรถเชงเนาะแรงๆก็แนะนำให้แบบเป็น rebound ดีกว่าแล้วมาดูตัวนี้ อันนี้เป็น posh แท้เนาะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนสำหรับใครที่แบบ อยากเอาไปใช้จริงนะก็แนะนำให้หมุนอันนี้ลงให้มันต่ำๆนะให้มันนุ่มๆไว้จะได้แบบใช้กำลังโชคที่แบบ ยังไงอ่ะไม่รู้ก็สปริงมันเด้งอ่ะก็แนะนำให้แบบเอาสปริงให้น้อยที่สุดแล้วก็เน้น ให้มันนุ่มที่สุดใช่มันจะไม่เด้งขนาดนี้เนาะ ใช่มาดูตัวนี้ อันนี้เป็น posh แท้ราคา 1,300 นี่นะก็ไม่ต่างกันเยอะนะมีเลเซอร์เหมือนกันตัวนี้ เดี๋ยวจะ นั่งให้ดู ตัวนี้ใส่บักทองนะคือ มันมีสีแดงไงแดงดำผมก็เลยจัดเลย ราคา 1,300 สั่งใน ช้อบปี้ เหมือนกันเดี๋ยวมาดูการยุบตัว อันนี้ไม่มีคราบน้ำมันนะ อันนี้ก็ใช้มาประมาณกี่เดือนวะ 3-4-5 เดือนมั้งไม่รู้ มันแข็งกว่ากันนะดูดิดูความนิ่งนะครับมันต่างกันเยอะนะ เดี๋ยวรถชนกันแป๊บนึง โอเค นี่นะทุกคนดู ต่างกันไหม ทุกคนอาจจะเห็นไม่ต่างนะแต่ผมขี่เองไงผมรู้ว่าตัวไหนเด้งขนาดไหน ประมาณนี้ ก็ดูกันเอาเองนะครับสำหรับผมว่าคันนี้มันนิ่งนะ หรือคิดเองไม่รู้แต่ตัวนี้มันเด้งจริงนะตัวนี้มาดู เห็นไหม ตัวนี้มัน ไม่รู้ว่าทุกคนจะสังเกตได้ไหมเนาะแต่ตัวนี้อีกรอบ ตัวนี้มีเสียงเลยนะมาฟังใกล้ๆเรา เสียง ถือว่าของแท้นะไม่เน้นสปริงเท่าไหร่มันแบบ มันไม่เด้งอ่ะมันไม่ดีดแรงเนาะมันมีอะไรไม่รู้แล้วมาดูตัวนี้ สำหรับคนที่แบบไม่มีงบเนาะจัดของเดิมประมาณนี้ของเดิมก็มีอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวมากดให้ดู โอเค อันนี้ของเดิมเลยนะ ของเดิมมันจะนุ่มแต่มันไม่เด้งแรงเท่าตัวนี้ตัวนี้คือเด้งแรงมาก เห็นไหม ของเดิมมันนุ่มนะแล้วก็ไม่ดีดแรงมากแต่ตัวนี้มันโคตรแรงเลยมาดูใกล้ๆอีกรอบ ดูรถก็ได้นะดูไกลๆเอาข้างคันเลย อันนี้ไม่ได้ทำเองนะคือมันเป็นเองแล้วตัวนี้ นิ่งไหม แล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็เด้งนะสรุปว่าตัวนี้ดีสุดนะครับมันนิ่งไงหรือมันแข็งไม่รู้แต่มันนิ่งนะตัวนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับพอแท้พอเทียมเนาะใครแบบ อยากจับจองก็มีทางเลือกอยู่นะก็ ราคาเท่าตัวตัวนี้900ตัวนี้1,300ตัวนี้เดิมแล้วก็อีกตัวนึงที่จะแนะนำก็คือ SPN เนาะเป็นงานไทยที่ผมจะจัดเร็วๆนี้ก็รอชมว่ามันจะดีไหมมันมี rebound ไงเวลาแบบ ยุบตัวปุ๊บมันจะขึ้นช้าหน่อยประมาณนึงมี delay ไง โอเคก็ประมาณนี้ โอ้ยถ้าใครแบบ สนใจก็สั่งใน ช้อบปี้ นะผมแบบเป็นสาย ช้อบปี้ อยู่แล้วมีมาตรฐานแล้วก็ ก่อนสั่งก็แนะนำให้ดูแบบใต้คอมเมนต์นะว่ามีคนสั่งแล้วก็ของดีไหมอะไรต่างๆเนาะดูรีวิวก่อน ประมาณนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดร๊ากอายด้วยก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะ ก็ ที่จริงผมก็พูดไว้ตั้งแต่คลิปก่อนเนาะว่าจะรีวิวให้ดูแต่น้องก็รอดูนะผมก็จัดให้แล้วตามขอก็อย่าลืมกดไลค์ให้ดร๊ากอายด้วยไปแล้วถ้าอยากให้รีวิวอะไรอีกนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปเจอกันใหม่ขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจุ๊บๆ มันกันน้ำด้วยนะใครแบบสนใจก็สั่งได้ผมเลยนี่นะครับสำหรับใครแบบสนใจผลิตภัณฑ์ ดูแลสีผิวรถเนาะก็นี่เลยอันนี้เพิ่งขัดมาเนาะอยากได้จริงๆนะก็ไปดูใน YouTube ดร๊ากอายไทยแลนด์นะครับผมก็จะลงคลิป ประมาณเย็นนี้แหละบอกเลยว่าเงามากเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะได้นะมองมาดูดิ โคตรเงาอ่ะอันนี้มันกันน้ำนะเวลาเอาน้ำหยดมันก็จะไหลลื่นเลยนี่นะผมจะใส่ให้ดู มันกันน้ำด้วยนะ ใครแบบสนใจก็สั่งได้ผมเลย160 บาทรวมส่งปลายทางนะครับถ้าแบบมารับเองก็120คือว่าดีมาก ทักแชทเทิด’มาย สกลนะครับถ้าสนใจหรือดูใน YouTube ก็ได้รีวิวเย็นนี้